cc เบ้าฝา ที่เป็นน้ำมัน 95 ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการไล่ cc เบ้าฝา โดยการถอดประกอบเครื่องให้มันน้อยๆครั้งนะครับ คือบางคนนะครับ ไล่ cc เบ้าฝาต้องถอดประกอบเครื่องประมาณ 3-4 รอบ 5 รอบอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเรายิ่งถอดยิ่งประกอบเครื่องมันก็ยิ่งช้ำนะครับ โดยเฉพาะรถพวกที่ทากาวนะครับ ทากาวนี่ถ้าเกิดว่าประกอบไม่สะอาดจะมีเศษกาวนะครับ ลงไปตันที่กรองน้ำมันเครื่อง เป็นอันตรายนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ฉีดใต้กระโปรงได้เลยนะครับ ในจุดนี้ ซึ่งการประกอบน้อยๆครั้งจะดีกว่านะครับ ครับสำหรับขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1ให้เราประกอบเครื่อง เหมือนประกอบฝานะครับ ฝาสูบนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการวัด cc คือกรอกน้ำหรือน้ำมันเชื้อเพลิงครับ เข้าในเกลียวหัวเทียนนะครับ เอาให้เสมอเกลียวที่1นะครับ เสมอเกลียวแรกนะครับส่องไฟดู ได้ตัวเลขเท่าไหร่ เราจำไว้นะครับจำไว้หรือจดไว้ก็ได้ ก็คือยกตัวอย่างเช่น 9.5 นะครับ คือทั้งหมดแล้วประกอบไล่ทั้งหมดแล้วนะครับ ได้ 9.5 cc นะครับ ให้เราถอดฝาออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทำการวัด cc เบ้าฝานะครับ วัด cc เบ้าฝาก็คือวัดในกระบอกสูบตัวนี้ครับ สมมุติว่าได้ 10 cc ครับ ตัวนี้จะมีส่วนต่างอยู่ 0.5 cc นะครับ 0.5 cc แสดงว่าลูกสูบนะครับ หัวที่นูนขึ้นนะครับ หัวที่นูนขึ้นนี้มีปริมาตรอยู่ประมาณ 0.5 cc นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ นำ หัว ไอ เครื่องเจียนะครับ หัวเจียนะครับ มาเจีย เบ้าฝาออก เจียเบ้าฝาออกเสร็จแล้ว ให้เรา นำ อะคริลิกนะครับมาวัด cc ในเบ้าฝาดูอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่าเบ้าฝาตอนนี้วัดได้เป็น 10.5 cc นะครับ ให้นำ5ตัวนี้นะครับ มาลบ 5ที่เป็นส่วนต่างนะครับ ส่วนต่างคือส่วนหัวนูนตัวนี้นะครับ ออก ลบออก 0.5 นะครับ จะเหลือ cc เบ้าฝาอยู่ 10 cc แล้วเราก็นำไปคำนวณครับคำนวณ อย่างเช่นลูก 53 นะครับ ลูก 53 มิล cc อยู่ที่ 122.66 แล้วก็คำนวณออกมาครับ เบ้าฝามี 10 cc ครับสำหรับการคำนวณออกมาแล้วนะครับ ได้ 13.26 3.26 ต่อ 1 13.26 ต่อ 1 นะครับ คือ อัตราส่วนตัวนี้จะเป็น มันจะแน่นไปนะครับ ถ้าใช้เป็นน้ำมันE20 หรือว่า 95 นะครับ แต่สำหรับ E85 ก็ใช้ได้นะครับ เครื่องไม่ร้อน แต่ถ้าเราต้องการ cc เบ้าฝา ที่เป็น น้ำมัน 95 ก็แล้วกันนะครับ 9195 นะครับ แก๊สโซฮอล์นะครับ เราก็ทำการ <coughs> เจียเบ้าฝาเพิ่มนะครับ แล้วก็วัดเบ้าฝานะครับ วัดเสร็จแล้วก็มาลบ 0.5 เหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าวัดได้ 11.5 เราก็มาลบ 0.5 ออกเหลือ 11 cc นะครับ แล้วเราก็ไปคำนวณอีกครั้งนะครับ โดยใช้การคำนวณเหมือนเดิมครับ คือเอา cc ของกระบอกสูบนะครับ 122.66 บวกด้วย 11 แล้วก็หารด้วย 11 นะครับ หนึ่ง สอง ครับ กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ บวกด้วย 11 แล้วก็หารด้วย 11 เท่ากับ 12.15 นะครับ คือเป้าหมายที่เราต้องการคือประมาณ 12 แล้วก็เอามาเจียออกอีกครับ แล้วก็วัดอีก แล้วก็ลบด้วย 0.5 เหมือนเดิมครับ สมมุติว่าได้ 11.8 จุด 8 ก็ลบ 0.5 ครับ เหลือ 11.3 แล้วก็มาหาเหมือนเดิมครับ จุด 66 บวกด้วย 11.3 เท่ากับหารด้วย 11.3 เท่ากับ อย่างเงี้ยครับ คือ สมมุติว่าเราได้ตัวเลขที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบเครื่องตามปกตินะครับ ทำการล้าง ทำการประกอบหยอดน้ำมันอะไรให้เรียบร้อย จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเราจะได้ไล่รถไปด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ